สบายดีทุกคนคือที่ทุกคนเห็นคลิปผ่านๆมาก็คือยาทวดมาอย่างพะเขาอยู่เมืองสมาลังเนาะยาทวดแมนไผรหรือยาทวดก็คือแม่ของพ่อปูนั่นเองเนาะของพอไอ้ตอ้นนี้และยาทวดก็อยู่ใกลๆ้ๆจีแปดสิบปีแล้วทุกคนเมื่อน,นี้พกเขาเลยมาซอกซื้อของขวัญให้ยาทวดนั่นเองทําอิดกับบุหูจะซื้ออย่างให้ยาทวดดีก็คิดว่าออซื้อเครื่องนุ่งให้เราดีกว่านะเพราะว่าพ่อปูพันมาเขาก็ซื้อเครื่องนุ่งให้เราพ่อปูกับน,นุ่ง ไดเอยียงนะยาทวดกับิดว่าน่ะจะคือกัน่อยก็เลยเบิ้งเป็นเสื้อแบบนี้เนาะทรงแบบนี้แบบเวลาเราใส่นุ่งไปโบดบอไปอย่างคือจะน่ะจะได้อยียงประมาณนี้ค่ะนะแล้วก็เลือกเป็นไซส์ L อก็ให้เอลตอนนี้เบิ้งน้ำเนาะว่าแบบนี้ไดโบออียงประมาณนี้เนาะทุกคน ก็คิดว่าเลือกสีเท้านี่แหละมันมันบบเปื้อนง่ายเนะาะคาะว่าสีอาสีขาวมันกันอาจจะเปื้อนงายอย่างประมาณนี้แล้วคอยกะมาจับเสื้อผือนนี้เนาะมาลองเบิ่งวะ่ะ คำิดว่าจะเป็นล้อยู่ห้องล้องแต่ว่าขี้ค้านเนาะก็เลยมันแยงซีก็คิดว่าเออหน่าจะนุ่งได้หละมันก็ใหญ่นานเพราะว่าคอยมักนุ่งเสื้อยืดเนาะนุ่งไป็อย่างที่แบบมันนุ่งง่ายๆนุ่งสบายแบบมันอากาศฮอนเนี่ยแหละก็เอาลูกมัดมือกับูซี่นุ่งเครื่องออียงแบบหันหัดไปเห็นอย่างอะน้ามันยุ่งยากนะสำหรับคอยเนาะอันนี้คอยก็ล้อถ่า่ใจเงินเนาะทุกคนเพราะว่าก็จ้าเปิดแต่สามซองก็เลยถ่าวนไปแล้วเจนิเฟอร์ก็ห้อุ้มตลอดบูมเป็นอย่างทุกคนเจนิเฟอร์ยานหุนหุนที่ว่ามันนุ่ง คนหันยาเนาะแท้ว่าเจนนีเฟอร์นะโบย้อมอยางก็เลยได้อุ้มอยู่แบบนี้ทั้งเมื่อถึกอยู่ที่หาเสนเจ็ดสิบสี่พนะันรูเปียเนาะมีรถส่วนรถไห่เซาห์พันเพราะว่าสมาัครสมาชิกอยู่แอปอย่างประมาณนี้เนาะเปิดแอปใหม่อย่างนะเมื่อนี่ก็เป็นเฮาเป็นผู้ใจเงินเองเลยเนาะเพราะว่าเฮามีบัตรแล้วทุกคนแล่ตอนนี้เขาก็จะไปหานยาทวดกันเลยเนาะทุกคนจเจ้าเครื่องไปหานยาทวดเลยและก็ตัดภาพมาที่อยู่บ้านเลยเนาะ ย่างไปหายาทวดเพราะว่ายาทวดมาบ้านพ่อปูนอมือน,นี้นี่เลยยากําลังลิ่นกับหลานพ่อหลานกะเลนมาหายากรเลยเนาะก็เลยเอาธงนี้ไปให้ที่เอาซื้อเครื่องไขยาทวดกะสาเหตุกับแบบว่ากุจ,จีนน้องยาทวดบริยูนี่เขาก็เลยบได้ทรงเอียงไปให้เพิ่นบัน,นี้เพิ่นมาแล้วเขากะ ซื้อเครื่องให้เพลินประมาณนี้ฮะนะยาทวดก็บแบบว่าดีใจสุดๆเลยเนาะทุกคนแล้วพอปูกระยอกยาเนาะวาเอาให้ปูดีกว่าเพราะต้องให้ยาทวดดอกยาทวดเราอยากได้อันนี้ยาก็จะลองเมืองก่อนเลยเนาะคันนุง่งบ่ได้เขาก็จะไปเปลี่ยนให้เลยเนาะเพราะว่ากกยอย่างกันยังพันแกะสามารถเปลี่ยนคืนได้เนาะเปลี่ยนเบื่อเปลี่ยนไส้ได้ประมาณนี้นะเขาก็เลยบอกให้ยาลองเลย ยาก็ร้องยาก็บอกว่าพอดีเลยแต่ว่าทางในค่ะมันมีเครื่องข่อยมันก็เลยเบิ้งคืออยากอันแบบตึงๆอย่างพันวาประมาณนี้นะแล้วยาทวดก็บอกว่าเนื้อผาดีดีพันมาคลินนุ่งสบายแบบนี้นะพันวาเมื่ออื่นพันจะนุ่งเลยพันจะบดซัก่าสันเดย์สำหรับคลิปนี้ก็จบซ้ำหนีเนาะยาทวดก็ดีใจสุดๆสำหรับของขวัญนื้นนี้